โรมัน กอนซาเลซฟันธง คู่ระหว่างแบมเจสซี่โรดริเกซกับซันนี่เอ็ดเวิร์ดว่าอย่างไร โดยล่าสุดนั้นโรมัน กอนซาเลซซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลก 4 พิกัดรุ่น ชาวนิการากัว ได้ออกมาฟันธง คู่มวยของพิกัดรุ่น 112 ปอนด์หรือรุ่นฟลายเวท ในศึกล้มแชมป์โลก IBF และ WBO ของทางซันนี่เอ็ดเวิร์ดและแบมเจสซี่โรดริเกซ ซึ่งโรมันบอกว่าแบมแทบจะไม่ต้องเสียเหงื่อในการเจอกับเอ็ดเวิร์ดมันง่ายชนะง่ายสำหรับแบมโรมัน กอนซาเลซกล่าว สำหรับมวยคู่นี้นั้นจะมีการจัดชกขึ้นในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ที่ดีเซิร์ตไดมอนด์อารีนาในเกนเดล รัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง